ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องทะลุมิติมหารัก ตอนที่สามสิบเอ็ด ตอนโทสะของหมี แฮงค์หลินฟางลืมตาขึ้นในห้องของตัวเอง ศีรษะรู้สึกปวดหนึบ เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มเมื่อวาน ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนยังฉายประกายงุนงง ว่าเหตุใด ตนถึงกลับมาที่ห้องตัวเองได้ ทำไมเธอกลับมาที่ห้องตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าเธอนั่งดื่มกับเหวินเพ่ยอยู่หรอกหรือ หรือเหวินเพ่ยมาส่งเธอ ให้ตายเถอะ หลินฟางเปิดลิ้นชักข้างเตียง แล้วหยิบยาแก้แหงที่เธอไปขอสูตรมาจากอาจารย์หมอ เมืองข้างๆ มาดื่ม ความมึนงงยังคงเข้าจู่โจมต่อเนื่อง เมื่อหางตาเหลือบเห็นหมินฮวา ริมฝีปากสีชาติ จึงขยับถาม หมินฮวา เมื่อวานข้ากลับมาได้อย่างไร หมินฮวาเดินเข้ามา ยกอ่างน้ำล้างหน้า มาวางไว้บนโต๊ะ แล้วเอ่ยตอบ บ่าวไม่ทราบเจ้าค่ะ เห็นอีกทีคุณหนูก็นอนบนเตียงแล้วเจ้าค่ะ งั้นหรือ เหวินเพย คงมาส่งเธอกระมัง อ้าว เจ้าไม่ได้เป็นคนมาส่งข้าหรอกหรือ ลินฟางถามสหายที่นั่งมองเธอ ตกปลาอยู่ในป่าหลังจวน เหวินเพ่ยส่ายหัวปฏิเสธ นึกถึงคนที่น่าจะพา หลินฟางมาส่งแล้วยังขนลุก ไม่หาย งั้นค่ะ ละเมอเดินกลับจวนด้วยตัวเองงั้นหรือ ลินฟางถามอย่างมึนงง เจ้าจำไม่ได้จริงๆ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหวินเพยลอบกลืนน้ำลายลงคอถามสหาย อย่างยากลำบาก เมื่อเห็นหลินฟางส่ายหัว ก็เกิดอาการเหนื่อยใจขึ้นมากระทันหัน เจ้าจำได้ถึงไหน จำได้ว่าข้านั่งดื่มกับเจ้า คำตอบที่ทำเอาเหวินเพย อยากจะกุมขมับ แสดงว่าไม่รู้ตัว ตั้งแต่เรียกชื่อนั้นออกมาแล้วสินะ หากให้ข้าเดา คงเป็นองค์ชายเก้ากระมัง หลังจากเจ้าดื่มจนเมาแล้ว เริ่มเพ้อ เขาก็มาแย่งขวดเหล้าเจ้าไป ทั้งทำหน้าตาน่ากลัวมากด้วย แต่เหมือนเจ้าจะไม่ได้สติ พูดกับองค์ชายเพียงว่า ตาของเขาสวยมาก เจ้าช่างไม่กลัวตายเสียจริง ไม่รู้หรือว่าสีตาขององค์ชายเก้าน่ะ เป็นเรื่องที่ห้ามพูดถึง เหวินเพย เอ็ดสหายที่ไม่เคยรู้เรื่องราวภายนอก เดี๋ยว ข้าเพ้อว่าอะไร หลินฟางถามเสียงเคร่ง เธอจำได้ว่าหลี่ถิง คงไม่ใช่ภาพที่เธอคิดว่าเป็นความฝัน จะเป็นความจริงไปได้หรอกนะ เจ้าเพ้อถึงคนที่ชื่อ หลี่ถิงและพูดสำนวนแปลกแปร่งชอบกล ประมาณว่าเจ้าเย้ยหยันอะไรบางอย่างเอามากๆ เหมือนจะบอกว่าเจ้าไม่มีที่ให้กลับไป แล้วก็เรื่องที่ว่าทำไมหลี่ถิงไม่ต่อยเจ้า รวมถึงเรื่องหออะไรสักอย่างที่ข้าไม่ค่อยเข้าใจ เหวินเพ่ยเล่าให้สหายที่นั่งทำหน้าเครียดฟัง แล้วอย่างไรต่อ หลินฟางพยายามสงบสติอารมณ์ แล้วถามต่อ ข้าถูกพี่เทียนเหิงพาออกไปก่อนเลยไม่รู้น่ะ เหวินเพ่ยเอ่ยรู้สึกผิดที่ทิ้งสหายรักไว้กับยักษ์ที่กำลังพิโรธ นางพยายามขัดขืนเต็มที่แล้ว แต่เทียนเหิงก็ไม่ยอมปล่อย เอาแต่ลากนางกลับสำนักย่อยในเมือง ที่สำคัญ ฝีมือเทียนเหิงก็สูงไม่ใช่เล่น แม้จะเป็นนางก็ตาม แต่จะให้นางบุ่มบ่ามโจมตีให้สำเร็จนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดวงตาหลินฟางอ่อนแสงลงเล็กน้อย แล้วเจ้ากับพี่เขาคืนดีกันหรือยัง เสียงที่อ่อนลงถามสหายอย่างเป็นห่วง คืนดีกันแล้ว เหวินเพยตอบหน้าขึ้นสีอย่างน่าชม ทำให้หลินฟางหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ สงสัยเขาคงจะแสดงความรักออกมาให้เจ้าเห็นมากเลยสินะ สหายรัก หลินฟางเอ่ยเย้าแย่ หลินฟาง เหวินเพ่ยแหวใส่เพื่อน ที่หัวเราะขบขัน ด้วยความเขินอาย ก่อนจะรีบเปลี่ยนเรื่อง แล้วเจ้ายังไม่เจอองค์ชายอีกหรือ ดวงตาคู่งามมองหลินฟาง ที่กำลังดึงปลาขึ้นมาจากน้ำ มาใส่ถัง อืม หลินฟางตอบรับเสียงเรียบ สายตามองไปที่ปลาตัวใหญ่ อย่างพึงใจ ต้องเป็นมื้อเที่ยงที่อร่อยอย่างแน่นอน หลินฟางคิดพลาง เริ่มเดินไปหาฟืนมาหมายจะย่างปลากิน ค่ะ และเป็นห่วงเจ้าจริงๆ หลินฟาง ทั้งเรื่องราชสำนัก ทั้งเรื่ององค์ชายเก้า เขาน่ากลัวสมฉายา ยักษ์ผู้พิทักษ์จริงๆ เมื่อวานแม้แต่ข้ายังขนลุก เจ้าไม่ควรไปแหย่โทสะเขาบ่อยๆนะ เหวินเพ่ยที่ช่วยเอาปลาเสียบไม้ ย่างไฟ เอ่ยเตือนสหายที่ดูจะสนใจ แต่การย่างปลาตรงหน้า และเพราะครั้งนี้ นางดันไม่ได้ห้ามหลินฟางไม่ให้ดื่มจนเมา เจอกับองค์ชายเก้า ครั้งหน้านางอาจจะเหลือแต่เศษเนื้อก็เป็นได้ จะพยายาม หลินฟางตอบปัดปัด ตามองปลายักษ์ที่กำลังย่าง เธอก็พอรู้ว่า หากเขาโกรธ เขาจะเปลี่ยนจากหมีธรรมดาที่รักสันโดษและใจดีกับเธอ กลายเป็นหมีควายที่เกรี้ยวกราดได้อย่างไม่น่าเชื่อ แหม เธอช่างเปรียบเปรยได้เห็นภาพดีเสียจริง พวกเธอ นั่งกินปลาย่าง ริมธารน้ำไปคุยไป โดยมีเหวินเพ่ยสรุปข่าวสารในวังให้ฟัง จากนั้นเหวินเพ่ยก็ขอตัวไปทำงานต่อ หลินฟางกำลังจะเดินไปล้างมือในธารน้ำที่ไม่ลึกมาก แต่เสียงร้องของอะไรบางอย่างก็ดังเข้ามากระทบโสตประสาท เธอพยายามสอดส่ายสายตา หาที่มาของเสียง ไม่นานนัก ดวงตากลมโตจึงสังเกต เห็นร่างปุกปุยสีขาวขนาดเล็ก พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำ และกำลังไหลไปตามกระแสน้ำ หลินฟางจึงวิ่งไปดักหน้า ใช้มือข้างหนึ่ง ยึดกิ่งไม้ไว้ แล้วเอื้อมแขนไปคว้าร่างปุกปุยนั้นไว้ ได้ละ เฮ้ย กิ่งไม้ที่เธอยึดเป็นหลักดันหัก ทำเอาหลินฟางทรงตัวไม่อยู่ ร่างของเธอจึงหล่นตุ้มลงไปสู่กระแสน้ำ เธอจึงรีบผุดขึ้นมาจากน้ำ มาหายใจ สายตาก็พยายามมองหาร่างสีขาวที่หายไป เมื่อหาไม่เจอ เธอก็สูดหายใจเข้าเต็มปอด แล้วดำลงไปหา แม้การขืนตัวไม่ให้ไหลไปตามกระแสน้ำเช่นนี้ กำลังทำให้เธอเหนื่อยก็ตาม เมื่อเห็นร่างนั้น มือของเธอก็รีบเข้าไปคว้าร่างเล็ก สีขาวนั้นไว้กับตัว เหมือนมันจะหมดสติไปแล้ว มันจะเป็นตัวอะไรก็ช่าง แต่การลืมตาในน้ำแบบนี้นี่ แสบตาชะมัด ขณะที่เธอกำลังโผล่ขึ้นไปบนผิวน้ำ เธอก็ถูกอะไรบางอย่างเกี่ยวเอว รู้สึกเหมือนเป็นแขนคน แต่ยังไม่ทันที่ร่างเล็ก จะหันไปมองว่าเป็นอะไร สิ่งนั้นก็ดึงเธอขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว <coughs> หลินฟางไอเล็กน้อย นึกอยากด่าไอ้คนที่พาเธอขึ้นจากน้ำว่า จะรีบพาขึ้นมาหาเตี่ยอะไร เธอว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว พอตวัดตามอง ก็หมายจะทั้งด่า ทั้งขอบคุณ เธอก็ต้องชะงัก เมื่อเจอในตาสีมรกตที่มองมายังเธอ อะไรบางอย่างในตาคู่นั้น ทำให้เธอลอบกลืนน้ำลาย เขากำลังโกรธมาก ร่างเล็กที่เธอกอดไว้แน่น ตลอด เริ่มสำลักน้ำออกมา เธอจึงรีบเปลี่ยนความสนใจมามองสิ่งนั้น อย่างรวดเร็ว แมวป่างั้นหรือ ร่างที่เคยปุกปุย บัดนี้สั่นจน เธอนึกกลัวว่ามันจะตายคามือเธอหรือไม่ บาดแผลของมันมีเลือดไหลไม่หยุด ดูไปดูมาแล้วเหมือนโดนลูกธนูยิง แต่ว่าตัวเธอเปียกทั้งตัวแบบนี้จะทำแผลให้แมวตัวนั้นได้อย่างไร ตัวเธอ เริ่มสั่นเพราะลมหนาวที่พัดผ่านร่าง ร่างสูงเข้ามายืนใกล้ๆ แล้วเอ่ยเสียงเย็นเยือก ลุกขึ้น เธอได้แต่ลุกตามเขาที่สั่งมาอย่างช่วยไม่ได้ ตอนนี้เธอไม่ควรไปกวนตะกอนโทสะที่ขุ่นคลักของเขา ให้มันขุ่นมากกว่าเดิม เจ้าของดวงตาสีมรกตดึงเธอให้เดินตามไปที่อาชาสีน้ำตาล แล้วช้อนร่างเปียกโชกของเธอให้นั่งอยู่ด้านหน้า เฮ้ย ไม่เอานะ แบบนี้ก็หนาวตายสิ เขาต้องขี่เร็วแน่ๆ ดูจากสภาพอารมณ์ของเขาที่บูดยิ่งกว่าอาหารค้างปีนั่น เสวี่ยหยางไม่รอจังหวะให้เธออ้าปากเถียง เหวี่ยงตัวขึ้นไปนั่งซ้อนเธอ กุมบังเหียน แล้วเตะท้องม้าให้วิ่งไปอย่างรวดเร็ว อืม ถ้าเธอขี่เองด้วยความเร็วระดับนี้ ตัวเธอไม่มีปัญหาแน่ แต่นี่ดันมาเป็นคนซ้อน เธอกระชับแมวน้อยแน่นกว่าเดิม กลัวมันจะหนาวตายซิก่อน อยากเข้าไปหาความอบอุ่นจากร่างเขานะ แต่ไม่มีทางหรอก เฮ้ย ตอนนี้เขาน่ากลัวจะตาย เธอยอมหนาวตายซิยังดีกว่า แล้วนี่เขาพาเธอมาที่ไหนอีกเนี่ย หลินฟางมองด้านหลังตำหนักของเขา ที่เธอเคยมาครั้งเดียว อย่างไม่เข้าใจนักว่ามันอยู่ใกล้ขนาดนี้หรือ เพราะเขาควบม้ามาด้วยความเร็วเกินไปกันแน่ เสวี่ยหยางมองเธอด้วยสีหน้าเย็นเยือก เมื่อเห็นเธอรีบลงจากม้าด้วยตัวเอง แม้เธอยังอยู่ในช่วงมึนๆก็ตาม แต่เธอต้องหลบออกไปจากที่นี่ก่อน หลินฟางกำลังจะชิ่ง แต่ก็โดนคว้าแขนไว้ได้ ร่างสูงลากเธอเข้าไปในตำหนักของเขา ประตูลับด้านหลัง หากพระเจ้ามีอยู่จริง ช่วยบอกเธอที ว่าเขาคิดจะทำบ้าอะไร หลินฟางกำลังจิบน้ำขิงอุ่นๆ หน้ากองไฟที่มีคนก่อให้ ในห้อง ชุดของเธอถูกเปลี่ยนเรียบร้อย กลายเป็นชุดผู้หญิงสูงศักดิ์ ผ้าเนื้อดีสีม่วงแทน มีสาวใช้เข้ามาช่วยเธอแต่งตัว จากนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ชนิดไม่อยู่รอให้เธออ้าปากถาม แต่เธอดูแล้ว เหมือนพวกเขาคงหวาดกลัวโทสะ เจ้าของตำหนักกันไม่น้อย ไม่อ้าปากพูดคุยกันสักประโยค และไม่กล้ามองหน้าเธอสักคน มือที่ผูกชุด ผูกผมให้เธอ ก็สั่นสะท้านอย่างน่าสงสัย น่า แค่หมีควายกำลังจะอาละวาด อย่างมากคนธรรมดาอย่างเธอ ก็น่าจะตายได้ ส่วนแมวน้อยตัวนั้น ถูกเจ้าของดวงตาสีมรกต เอาตัวไปเรียบร้อย เขาไม่พูดอะไรกับเธอสักคำ เพียงลากเธอมาทิ้งไว้ในห้องนี้ และสั่งสาวใช้ให้มาดูแลเธอ ให้ปิดประตูห้อง ขังเธอไว้แค่นั้น ไม่รู้ว่ากลัวเธอจะหนี หรือเพื่อกันลมหนาวให้เธอกันแน่ แต่พินิจดูแล้วเขาน่าจะโกรธจัดเลยนะนั่น เธอก็สมควรจะถูกโกรธหรอกเนอะ ก็เมื่อวานเธอเผลอทุ่มเขากับโต๊ะ เขาจะโกรธก็ไม่แปลกมั้ง หลินฟางยังคิดต่อไปเรื่อยเปื่อย หนาวจัง หลินฟางพยายามกอดร่างตัวเอง ที่สั่นสะท้าน ปากเริ่มสั่นเสียจน ฟันกระทบกันดังกึกกึก เล็บมือที่มีเลือดฝาด เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วง ก่อนจะสัมผัสได้ถึงผ้าห่มหนาผืนใหญ่ ที่ห่มคลุมร่างเธอไว้ เขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเธอถึงไม่รู้สึกตัวเสวี่ยหยางที่เข้ามาเห็นร่างเล็กนั่งสั่นราวกับลูกนกก็ต้องถอนหายใจเขาทำเพียงจับร่างเล็กที่นั่งสั่นมานั่งบนตักตัวเองแล้วกอดร่างนั้นไว้มือใหญ่ก็กุมมือเล็กที่เย็นเฉียบดุจแผ่นน้ำแข็งไว้โทสะค่อยๆเบาลงแต่ความเป็นห่วงร่างเล็กยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย เขาไม่สมควรโกรธหรือเมื่อวานนางก็ไปนั่งดื่มสุราจนเมาไม้ไม่ได้สติขนาดนั้นทั้งที่เขาเคยบอกนางแล้วว่าหากจะดื่มต้องมาบอกเขาก่อนไหนจะวันนี้ที่นางตกลงไปในธารน้ำนั่นเพื่อช่วยสิ่งมีชีวิตอื่นโดยไม่ได้ดูสภาพร่างกายตัวเองนั่นอีก ไหนจะนั่งตกปลามากินทั้งที่ควรพักรักษาตัวในจวนหากมีคนมาตามลอบสังหารนางอีกนางจะทำเช่นไรทำไมนางถึงชอบทำให้คนที่ไม่เคยสนใจใคร อย่างเขาต้องเป็นห่วงจนแทบคลั่งด้วยเขาคิดได้แบบนั้นก็กอดร่างเล็กแน่นขึ้นกลัวว่านางจะหายไปอีกกลัวว่าสุดท้ายเขาจะได้เพียงแต่ร่างเย็นชืดของนางกลับมาแทนร่างที่อบอุ่นเสวี่ยหยางหลินฟางเอ่ยเรียกแม้เธอจะรู้สึกอุ่นดีแต่สภาพแบบนี้คงไม่ดีเท่าไรกระมัง อยู่นิ่งๆเถอะเจ้าทำให้ข้าเป็นห่วงมากแค่ไหนเจ้ารู้หรือไม่ ธาตุในตัวเจ้ายังไม่ดียังกระโดดลงไปในน้ำเย็นในต้นฤดูหนาวอีก เจ้านี่มันบ้าเกินไปแล้วเสวี่ยหยางพึมพำอย่างหงุดหงิดมือใหญ่ถูมือเล็กให้อุ่นขึ้นมือนางเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งเสียอีกเขาเองก็อยากจะแซงทำเป็นเมินเฉยต่อร่างเล็กนี้ต่อแต่ยามเห็นหลินฟางพยายามกอดร่างเล็กของตัวเองที่กำลังสั่นเพราะความหนาวแล้วใจเขาก็อ่อนยวบอย่างไม่เคยเป็น เจ้าคิดอะไรอยู่ในหัวของเจ้ากันแน่ฟางฟางทั้งดื่มเหล้าจนเมาไม่ได้สติ ลืมตัวคิดว่าตัวเองเป็นบุรุษหรืออย่างไรกันข้ารู้ว่าเจ้ามากความสามารถแต่อย่างไรเสียเจ้าก็เป็นสตรีหัดเป็นห่วงตัวเองมากกว่านี้หน่อยได้ไหม เสวี่ยหยางบีบมือเย็นๆนั่นแน่น หวังถ่ายทอดความร้อนจากร่างตนให้ร่างเล็ก วันนี้เจ้าก็ออกไปตกปลาที่ป่าไม่กลัวว่าพวกนั้นจะตามมาฆ่าเจ้าอีกหรืออย่างไรกันหากคราที่แล้วข้าไปไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นเจ้ารู้หรือไม่เขาดุร่างเล็กที่นั่งนิ่งๆบนตักต่อไป ยังยังไม่รวมอุบัติเหตุที่เจ้าพลัดตกน้ำอีก หากกระแสน้ำไหลแรงกว่านี้ เจ้าจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เจ้าชอบเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง เจ้าไม่เคยสนใจว่าชีวิตตัวเองจะเป็นเช่นไร เจ้าเคยห่วงความรู้สึกของคนที่อยู่ด้านหลังเจ้าบ้างหรือไม่ ตลอดมาข้าไม่เคยพูดเพราะข้าหวังว่าคนที่ฉลาดอย่างเจ้าสักวันจะรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่เจ้ารู้ รู้ทั้งรู้ว่าเจ้าทำให้คนอื่นเป็นห่วง เจ้าก็ยังเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไม่จบสิ้น ทำไมฟางฟาง เจ้ารักตัวเองบ้างหรือไม่ เจ้าเห็นค่าของชีวิตตัวเองมากแค่ไหนกัน หลินฟางนั่งฟังเขาเงียบๆ แล้วถอนหายใจออกมา เธอไม่รู้จะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรดี ข้าไม่เคยคิดว่าจะมีชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เธอเอ่ยเสียงเรียบ ดวงตาว่างเปล่า เมื่อมองไปที่เปลวไฟ ข้าควรตายไปเสียนานแล้ว เสวี่ยหยาง ข้ากำลังอยู่ผิดที่ผิดทางมาตลอด หลินฟางยิ้มบางๆให้ตัวเอง เธอรู้สึกได้ว่าร่างสูงกอดเธอแน่นขึ้น แต่เขาก็ไม่เอ่ยขัดในสิ่งที่เธอพูด เขาเป็นแบบนี้มาตลอด มักจะอยู่ข้างๆเธอ รับฟังเธอเงียบๆ ทุกครั้งที่ข้าคิดว่ากำลังจะตาย ข้าไม่เคยได้ตายเสียที ข้าอาจเป็นพวกน่าสมเพชที่พยายามจะอยู่ ก็อยู่ไม่ได้ แม้จะตายก็ยังตายไม่ได้กระมัง ข้าไม่เคยคิดว่าเมื่อสองเดือนก่อนท่านจะช่วยข้าไว้ ข้าเตรียมใจตายมานานแล้ว บางทีนะเสวี่ยหยาง บางทีข้ารู้สึกว่าตัวข้าได้ตายไปแล้ว เธอเอ่ยเสียงแผ่วเบาตามความรู้สึกที่สั่นไหว เสวี่ยหยางไม่เอ่ยสิ่งใดออกมา เพียงใช้มือแกร่ง เบือนหน้าเธอให้หันมาหาเขา แล้วประกบริมฝีปาก ถ่ายทอดลมปราณให้ทันที หลินฟางจึงเกรงมือฉับพลัน เขากล้าเกินไปแล้ว แม้ที่นี่จะเป็นตำหนักของเขา แต่เขาไม่กลัวพวกบ่าว เอาไปลือหรืออย่างไรกัน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สนใจข่าวบ้าบอปัญญาอ่อนนั่นก็เถอะ แต่พวกผู้ใหญ่ไม่ใช่แน่ ความจริง เธอไม่ได้คิดมากก็แค่จูบ แต่ธรรมเนียมที่นี่ล่ะ จะรับได้หรือเปล่า แต่จะรับได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของธรรมเนียม ไม่ใช่เรื่องของเธอ หลินฟางพยายามยกมือขึ้นผลักเสวี่ยหยางออก แต่เสวี่ยหยางรู้ทัน จึงคว้ามือเล็กทั้งสองข้างไว้ แล้วบีบเบาๆ ความอบอุ่นจากมือของเขา กุมมือเย็นเฉียบของเธอไว้แน่น เสวี่ยหยางถอนริมฝีปากออก ให้ร่างเล็กได้หายใจหายคอบ้าง แล้วเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่เคยดุดัน แต่บัดนี้อ่อนลงอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าจะเป็นคนเดียวกับเมื่อสักครู่ ฟางฟางเหตุใดเจ้าถึงคิดแบบนั้นเสวี่ยหยางกอดร่างเล็กให้ใบหน้าหวานซุกกับอกตัวเองร่างกายของนางแม้จะอุ่นขึ้นมาบ้างแต่เขาก็ยังเป็นห่วงนางอยู่ดีโดยเฉพาะความคิดแบบนั้นของนาง สักวันท่านจะเข้าใจ หลินฟางตอบเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะหักห้ามใจไม่ให้เผลอไผลไปกับความอ่อนโยนที่ตนได้รับ แล้วมันอีกนานแค่ไหนกันฟางฟางปกติเสวี่ยหยางไม่ชอบเป็นคนไล่ถามแบบนี้แต่ในเมื่อนางเอาแต่บ่ายเบี่ยงและเขา ก็อยากรู้เสียให้ได้ด้วยจึงจำต้องใช้วิธีนี้ร่างเล็กเพียงยิ้มให้เขาอย่างขมขื่นแล้วตอบเสียงแผ่วข้าก็ไม่รู้ท่านอย่าถามอีกเลยจะได้หรือไม่แม้เธอ จะเป็นคนเริ่มพูดเรื่องนี้ก่อนแต่เธอไม่อยากเอ่ยถึงมันต่อดวงเนตรสีมรกตมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เหมือนพยายามค้นหาคำตอบสักพักใหญ่ ก่อนเขาจะถอนหายใจ และพยักหน้ารับ เชิงว่าจะรอให้เธอเล่าเองเมื่อถึงเวลาที่เธอว่า เขาเข้าใจเธอดีจริงๆขอบคุณแต่ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปหรอกนะฟางฟาง ดวงตาสีมรกต มองเธออย่างจริงจังครานี้เจ้าดื่มจนเมามายเพราะอะไรกัน อย่าห่วงหน้าข้าไม่ได้ดื่มเพราะเห็นการจัดฉากของท่านกับหญิงงามหรอก หลินฟางเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เจ้ารู้หรือเสวี่ยหยางถามร่างเล็กในอ้อมกอดอย่างเหลือเชื่อตอนแรกข้าก็ไม่รู้หรอกหากไม่เห็นใครบางคน กำลังรอชมผลงานอยู่หลินฟางเอ่ยเสียงกลั้วหัวเราะตอนแรกข้าก็สับสนว่าเหตุใดท่านถึงอยู่ในสภาพนั้นได้คนที่ไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้แบบท่าน และไม่ไว้ใจใครแบบท่านขนาดหญิงงามล่มเมืองมายืนตรงหน้าท่านยังเดินหนีได้โดยสีหน้าไม่เปลี่ยนน่ะมีหรือจะยอมให้คนพวกนั้นเข้าใกล้หากท่านไม่ต้องการหรือมีความจำเป็นที่ต้องยอมอีกอย่างอย่างไรเสียเขาก็เป็นบุรุษเหตุใดเธอจะไม่เข้าใจความต้องการของเขา แต่เหมือนเขาพยายามจะฝืนทนเต็มที่แม้เธอไม่เข้าใจว่าเขาฝืนเพื่ออะไรก็ตามตอนแรกเธอก็เชื่อนะว่าเขามาหาความสุขแต่พอเห็นสีหน้าหงุดหงิดของเขาประกอบกับหันไปเห็นองค์ชายห้าที่นั่งจิบเหล้าในมุมหลืบเธอก็รู้ทันทีว่าเป็นแผนการหาเรื่องสนุกของใคร องค์ชายห้าชอบกวนประสาทเสวี่ยหยางจะตายข้าควรดีใจที่เจ้าเชื่อใจข้า หรือเสียใจที่เจ้าไม่หึงหวงข้าดี เสวี่ยหยางถาม รอยยิ้มกลับมาประดับบนหน้าอีกครั้ง หลินฟางหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อวานกว่าเขาจะสลัดตัวออกจากผู้หญิงพวกนั้นได้ ก็แทบแย่ ไหนจะที่พี่ห้าแอบเอายาใส่ไว้ในเหล้า ทั้งที่พี่ห้าเป็นคนนัดว่ามีเรื่องสำคัญจะคุย แต่มานั่งจิบแค่สามอึกก็ขอตัวไปทำธุระส่วนตัว ทิ้งผู้หญิงพวกนั้นไว้ให้เขา และไม่กลับมาอีก เขาก็นั่งรอพี่ห้า จนกระทั่งรู้ตัวว่าโดนวางยา จึงคิดจะกลับตำหนัก แต่ก็โดนผู้หญิงพวกนั้น ดึงจะให้ไปต่อกับพวกนางเสียให้ได้ ไหนจะต้องสู้กับความต้องการเบื้องล่างนี้อีก แต่ขณะที่เดินออกจากร้าน สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นใครบางคนที่ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ดูเหมือนโทสะของเขาจะดับฤทธิ์ยาบ้าๆนั้นได้ฉับพลัน เขาสลัดผู้หญิงเหล่านั้นอย่างแรง แล้วเดินเข้าไปหาหลินฟาง ที่กำลังเมาได้ที่ พอนางพูดว่าจะไปนอนหอใครสักคน เขาก็ยิ่งโมโหหนักกว่าเก่า แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รู้สึกผิด ที่ทำให้เธอต้องมาเห็นเขาในสภาพเช่นนี้ แล้วเมื่อวานเจ้าปวดหัวเป็นอะไรมากหรือไม่ ข้าปวดหัวหรือ หลินฟางมึนงง ทำไมเธอจำไม่ยักก็ได้ว่าตัวเองปวดหัว เจ้าจำไม่ได้หรือ พอเห็นหลินฟางพยักหน้า เสวี่ยหยางก็ถอนหายใจ นางอาจเมาหนักเกินไป สมควรโดนลงโทษเสียจริง มือใหญ่ เชยคางร่างเล็กขึ้น อีกครั้ง แล้วประกบริมฝีปากอุ่นร้อนของเขา กับริมฝีปากของเธออย่างรวดเร็ว คราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อน ที่ทำเพื่อถ่ายทอดลมปราณ ลินฟางถึงกับเหวอกับการกระทำนั้น แต่พอเห็นประกายไฟในดวงตาคู่นั้น ก็รู้สึกได้ว่า ชิบหายแล้ว ลืมไปได้อย่างไร ว่าเขาก็เป็นผู้ชาย คราวนี้เขาทั้งขบริมฝีปากเธอ ทั้งเอาลิ้นลุกล้ำเข้ามาในโพรงปากของเธอ ที่เผลอเผยอตอบรับเขา ลินฟางพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะไม่เผลอไผลไปกับรสจูบที่นุ่มนวล แต่ลิ้นของเขาที่เกี่ยวกระวัดลิ้นของเธออย่างหยอกล้อ และเชื้อเชิญเธอนั้น ทำเอาหลินฟางเผลอจูบตอบเข้าไปจนได้ รสจูบของเสวี่ยหยาง ต่างจากองค์ชายสามที่ดูคุกคาม และรุนแรงอย่างสิ้นเชิง ร่างสูงขบเม้มตามริมฝีปากของเธอ ราวกับกำลังจะชิมเธอ อย่างไรอย่างนั้น สวรรค์ เธอไม่ใช่ขนมนะ เสวี่ยหยางถอนริมฝีปากออกจากร่างเล็ก ให้ได้หายใจหายคอ ตาสีมรกต พยายามซ่อนประกายไฟแห่งความปรารถนาไว้ ทุกครั้งที่สัมผัสนาง เขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ ทั้งที่เขาไม่ใช่คนที่มักมากในกาม หรือสนใจอะไรพวกนั้น ทว่าตั้งแต่อยู่ใกล้หลินฟาง นางมักทำให้เขาร้อนรุ่ม จนอยากจะครอบครองได้เสมอ แล้วเหมือนนางจะพอเดาออก จึงมักขีดเส้นกั้นเขาไว้ แต่เขาก็คอยลบเส้นนั้น แล้วขีดใหม่ให้เข้าไปใกล้หลินฟาง ที่ไม่เคยจะสนใจ เส้นนั้นมากขึ้นกว่าเดิม ให้ตายสิ หลินฟางสบถด้วยความหงุดหงิด มือเล็ก เสยผมตัวเองอย่างงุนงานที่เผลอไปจูบตอบเขา ก่อนจะเบือนหน้าที่แดงเรื่อของตนหนี ร่างเล็กพยายามจะลุกออกจากอ้อมแขนแกร่ง แต่อ้อมแขนนั้นกลับรั้งเธอไว้ที่เดิม และเริ่มใช้ริมฝีปาก รุกไล้พวงแก้มของเธอ ก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ หมัดหนักๆหนึ่งหมัด ถูกส่งไปที่ท้องของเสวี่ยหยาง ที่ชะงัก เพราะจุกทันที ดวงตาสีมรกตทอประกายกร้าว อย่างไม่ยอมแพ้ ฟางฟาง เสียงทุ้มติดดุเอื้อนเอ่ยเรียกชื่อเธอ เขาคงจุกน่าดูเลยมั้ง เพราะเธอไม่ได้ออมแรงสักนิด อะไรหรือ หลินฟางย้อนถาม ลอยหน้าลอยตาด้วยสีหน้ากวนประสาท ทำเอาเสวี่ยหยางอยากสำเร็จโทษ ด้วยการกดร่างเล็ก ไว้ใต้ร่างตัวเองยิ่งนัก หลินฟางที่สามารถหลุดออกมาจากอ้อมแขนนั้นได้ ก็ลุกขึ้นเดินไปนั่ง ห่างเป็นโยชน์ พลางมองคนจุกด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาฉายชัดว่า ตนสะใจมากเพียงใด รออีกสักสิบปี ค่อยมาเล่นงานป้านะ พ่อหนุ่ม หลินฟางคิดอย่างขบขันสุดๆ หากคำนวณอายุจริง เธอก็เกือบจะสามสิบแล้ว ขณะที่เสวี่ยหยางอายุเพียง ยี่สิบต้นๆเท่านั้น ยิ่งคิดยิ่งแก่ แต่สะใจจริงๆ <laughs> จบตอนที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ สำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่ สามสิบสอง ค่ะ ชื่อตอนว่าความในใจขององค์ชายห้า เดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อหากันต่อในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ